บิ๊กปุ้มพร้อมคณะร่วมทอดกฐินสามัคคีสำนักปฏิบัติธรรมกิโลเมตรที่แปดตำบลพลูตาหลวงได้ยอดเงินทำบุญกว่าหนึ่งล้านบาท ที่สำนักปฏิบัติธรรมกิโลเมตรที่แปดตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลเรือเอกสิทธวัฒน์หรือบิ๊กปุ้ม พร้อมพลเรือตรีหญิงอรัญญานีวงษ์สุวรรณประธานอุปถัมภ์พลเรือเอกธนการ คุณปัญชรินทร์ใคร่ครวญและคุณสุภัตราเผือกประพันธ์ร่วมเป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐินที่จัดขึ้นโดยนายบุญธรรมและคุณสำริดสนามชัยพร้อมครอบครัวสนามชัยตลอดจนชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่เจ็ดชมรมผู้สูงอายุพลูตาหลวงพร้อมนายทหาร นายตำรวจข้าราชการหัวหน้าหน่วยงานผู้นำชุมชนท้องถิ่นและประธานที่มาจากสายบุญต่างๆร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ โดยได้จตุปัจจัยในเบื้องต้นจำนวน หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทถวายแด่เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมกิโลเมตรที่แปดเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์สำนักปฏิบัติธรรมกิโลเมตรที่แปดตำบลพลูตาหลวงสืบทอดบวรพระพุทธศาสนาต่อไปท่ามกลางการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า และให้บริการตรวจวัดความดันเบาหวานและแนะนำสาธารณสุขขั้นมูลฐานให้กับผู้ร่วมงานบุญโดยโรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรที่สิบและอสมขององค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวงนอกจากนี้แล้วยังมีผู้ใจบุญร่วมเปิดโรงทานนำอาหารต่างๆอย่างหลากหลายชนิดพร้อมเครื่องดื่มมาให้บริการแก่ผู้ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้กว่าห้าสิบโรงทานได้อิ่มท้องอิ่มใจและอิ่มบุญในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย และก่อนที่จะมีพิธีถวายผ้ากฐินอย่างเป็นทางการทางเจ้าภาพโดยนายบุญธรรมสนามชัยพร้อมคณะกรรมการถวายผ้ากฐินได้จัดให้มีพิธีฉลององค์กฐินและแห่องค์กฐินณสำนักปฏิบัติธรรมกิโลเมตรที่แปดจำนวนสามรอบนำโดยนางรำและกลองยาวของชมรมผู้สูงอายุตำบลพลูตาหลวงพร้อมด้วยนางรำแนวร่วมอีกหลายคนร่วมแห่องค์กฐินที่มีผ้ากฐินอยู่บนหลังพญาช้างที่จัดสร้างขึ้นโดยฝีมือของคนในชุมชนพลูตาหลวงให้ผู้ร่วมทำบุญสามารถได้นำปัจจัยใส่บาตรขนาดใหญ่ที่คล้องคอช้างร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกันได้ทุกคนสำหรับพญาช้างบุญดังกล่าวนี้เคลื่อนที่ได้โดยใช้กำลังพลของทหารเรือในพื้นที่สัตหีบเรียกเสียงฮือฮาและเป็นที่สนใจของพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้เป็นอย่างยิ่ง จากนั้นบิ๊กปุ้มพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณประธานอุปถัมภ์ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประกอบพิธีถวายผ้ากฐินอย่างเป็นทางการโดยได้จตุปัจจัยรวมทั้งสิ้นในเบื้องต้นจำนวน หนึ่ง ล้านหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ซึ่งยังคงเป็นยอดในเบื้องต้น คาดว่าจะมีจตุปัจจัยเพิ่มขึ้นจากจำนวนนี้อีกอย่างแน่นอน ทั้งนี้งานประเพณีทอดกฐินนั้น นับเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชน ที่นิยมทำกันมาตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงกลางเดือนสิบสอง เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตามความเชื่อของพระพุทธศาสนิกชน ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ภายใต้วิถีพหุวัฒนธรรม อย่างไรก็ตาม ในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมสมทบทุนบริจาค รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เพื่อทำนุบำรุงบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถาน ตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นภายในสำนักสงฆ์ที่ชำรุดทรุดโทรมให้ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาสืบต่อไป News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน